สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่รอดอัยการดาวเจอทัวร์ลง เซ่นคดีแตงโมหลังพูดถึงข้อหาแก๊งบนเรือ โดยอัจฉริยะได้บอกว่าการที่อัยการดาวนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในทำนองที่ว่ามีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาคดีแตงโมในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นสิ่งที่ไม่ควรออกมาพูดชี้นำสังคมและเตือนครั้งสุดท้ายเพราะเรื่องนี้คณะอธิบดีอัยการภาคหนึ่งกำลังพิจารณาตรวจสอบสำนวนอยู่ ซึ่งต่อมาอัยการดาวก็ได้ออกมาตอบโต้ถึงเรื่องนี้โดยอัยการดาวบอกว่าที่ตนออกมาพูดก็เพื่อให้ความรู้กับประชาชนในข้อกฎหมายเท่านั้นไม่ได้เป็นการปิดบังซึ่งตนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรในการที่นายอัจฉริยะจะออกมาว่าตนก็ถือว่าเป็นประชาชนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นส่วนเรื่องคดีก็ทำไปตามกรอบของกฎหมายการที่ตนออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทุกครั้งก็ได้ขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาตามระเบียบถูกต้องทุกอย่างทุกคนมีสิทธิ์ร้องเรียนอัยการ เพราะเราเป็นข้าราชการก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ถ้าทางผู้บังคับบัญชาสั่งให้งดให้สัมภาษณ์เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามและเมื่อถามว่ากังวลในเรื่องนี้ไหมอัยการดาวกล่าวว่าไม่กังวลอยู่แล้วทำงานตามสายการบังคับบัญชาส่วนตัวนั้นก่อนที่จะให้ข่าวหรือให้ความรู้ทางกฎหมายก็จะเช็คข้อมูลข้อกฎหมายอย่างละเอียดแล้วเพราะเราเป็นพนักงานอัยการเราจะทำผิดพลาดไม่ได้แต่ถ้าเราไม่ได้ให้ข่าวและประชาชนยังสงสัยหรือสับสนทำยังไงในเวลางานราชการเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งแต่ถ้าวันไหนเป็นวันหยุดก็สามารถให้คำอธิบายได้เพราะไม่ได้อยู่ในเวลางานตนก็เป็นแค่บุคคลธรรมดาก็ทำตามหน้าที่ แต่ตอนนี้โซเชียลมีผลต่อข้าราชการหลายคนถ้ามีคำถามมาก็พร้อมที่จะอธิบายให้กับทุกคนทางอัยการที่ให้ข้อมูลไป จะไม่มีการกระทบกระเทือนและทะเลาะกับประชาชน ทางผู้บังคับบัญชาก็กำหนดมาว่าถ้ามีสื่อมวลชนมาถามเรื่องกฎหมายก็สามารถให้คำแนะนำหรือข้อมูลได้เพราะได้รับคำอนุญาตตามระเบียบถูกต้อง ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ